สุโขทัยเป็นจังหวัดหนึ่งที่เป็นพื้นที่รับน้ำมาจากน้ำเหนือนะคะไม่ใช่เพียงแค่สุโขทัยจังหวัดเดียวนะคะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนจังหวัดพิษณุโลกที่อยู่ติดกันก็ต้องเตรียมรับมือพิจิตรก็เช่นเดียวกันต้องเตรียมรับมือนะคะอย่างที่พิจิตรเนี่ยค่ะอำเภอทับคล้อบอกว่าเจอน้ำท่วมเป็นรอบที่2แล้วค่ะ น้ำฝนสะสมจากเทือกเขาเพชรบูรณ์และน้ำฝนที่ตกลงมาในพื้นที่จังหวัดพิจิตรล้นคลองที่ไหลผ่านชุมชนในตำบลทับคล้ออำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็เข้าท่วมชุมชนในเขตเทศบาลเป็นรอบที่2ของปีนี้มีรายงานค่ะว่าระดับน้ำสูง 30-50 เซนติเมตรบ้านเรือนถูกน้ำท่วมกว่า 50 หลังคาเรือนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทับคล้อแล้วก็ทางหลวงเนี่ยต้องไปวางป้ายเตือนแล้วก็วางกรวยเอาไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องปิดช่องทางการจราจร1ช่องทางด้วยนะคะโปรดระวังน้ำท่วมทางข้างหน้านี่นะคะกลางวันก็ยังเห็นนะคะแต่ว่ากลางคืนเนี่ยจะต้องมีสัญญาณที่ชัดเจนกว่านี้ด้วยนะคะส่วนที่พิษณุโลกค่ะน้ำที่ผันมาจากจังหวัดสุโขทัยผ่านประตูระบายน้ำแม่น้ำยมสายเก่าฝั่งซ้ายเริ่มส่งผลกระทบกับประชาชนค่ะน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยหลากเข้าท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านคลองวังมะขามตำบลหนองแขมอำเภอพรหมพิรามระยะทางประมาณ2กิโลเมตรนะคะ ขณะที่ชาวนาก็พยายามที่จะป้องกันนาข้าวด้วยการปั้นคันดินเหนียวความสูงสักประมาณ60เซนติเมตรเนี่ยค่ะคุณผู้ชมกว้าง60เซนติเมตรเพื่อเสริมแนวป้องกันพื้นที่โดยรอบนะคะ ชาวบ้านบอกนะคะว่าน้ำท่วมบริเวณนี้มาประมาณ 2-3 วันแล้วมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องด้วยค่ะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยจะไหลมาสมทบอีกมากน้อยขนาดไหนค่ะ
เมื่อ2-3 วันแล้วมั้งเนี่ย
ที่ท่วมอย่างเงี้ยนะ
ครับมันเพิ่งไหลมานี่วันนี้วันก็วันนี้หนัก
วันนี้หนักเลย
ครับ วันนี้หนักแล้วจะมาอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ด้านนี้ก็ไม่มีเข้า
น้ำมันนี่มันมาจากไหน มาจาก
นี่ก็มาจากสุโขทัยครับ
น้ำเนี่ยมาที่ว่ามาทางคลองเนี่ยนะ
แม่น้ำยมสายสองอะ
สายเก่านะ
ครับเนี่ย
อ๋อแล้วก็มาแตกตรงนี้เหรอ
เขาก็เปิดเข้าทุ่งระบายออก
อ๋อเปิดเข้า
ขณะที่เจ้าหน้าที่ชลประทานจังหวัดพิษณุโลกก็เร่งเสริมคันดินกั้นแม่น้ำยมสายเก่าระยะทาง 10 กิโลเมตรตั้งแต่ประตูระบายน้ำบ้านใหม่โพทองซึ่งเป็นประตูระบายน้ำของแม่น้ำยมสายเก่าแล้วก็เป็นประตูด่านแรกที่จะรับน้ำจากสุโขทัยนะคะแล้วก็ต้องขึ้นธงแดงเตือนระดับน้ำว่าวิกฤตแล้วเสี่ยงที่ล้นตลิ่งนะคะขึ้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมโดยการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการเตรียมความพร้อมมีชาวบ้านมาติดตามมาปักหลักแล้วก็ดูสถานการณ์นะคะเพราะว่าหลายๆคนก็กังวลบางคนเนี่ยบอกว่าต้องไปเตรียมกระสอบทรายเอาไว้ป้องกันบ้านเรือนแต่บางส่วนก็คิดเหมือนกันว่าดูจากสถานการณ์ก็ไม่น่าจะวิกฤตนะคะ
ปีนี้ดูน่าจะท่วมไหมคะเนี่ย
ว่าคงไม่ท่วมอะเพราะน้ำมันไม่ได้มารุนแรงอะไรจริงจังอะ
อืม
มันก็ต้องโรยมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็แตกตรงนู้นแตกตรงนี้ก็พอช่วยได้
ค่ะ
สมัยก่อนหรือว่าน้ำเยอะๆๆ38อะไรนะหุ้ยเด่นบ้านผมมีน้ำแค่กระตุม
อืม
เพราะสมัยนั้นมันบ่าไปทั่วใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยทั้งเนี่ยแหลไปน้ำเขาเร่งมันนะ
อืม
งานตอนนี้ใครก็ป้องใครก็ป้องตอนเนี้ยนะตอนเนี้ย น้ำในแม่น้ำเนี่ยสูงกว่าพื้นนา2 เมตรอะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคือก็ยังมีอารมณ์ขันอยู่นะครับทีนี้เราขยับลงมาดูในพื้นที่รับน้ำต่อเนื่องนครสวรรค์กันบ้างนี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่เขา
ค่ะ
บินเฮลิคอปเตอร์นะครับขึ้นไปสำรวจน้ำแม่น้ำสายต่างๆเป็นแม่น้ำสายหลักในจังหวัดนครสวรรค์ที่จะมารวมกันทั้งหมดแล้วก็กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับพอบินไปสำรวจทั้งแม่น้ำปิงแม่น้ำยมแม่น้ำน่านมีการวางแผนในการรับมือครับทางผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ก็บอกว่าเท่าที่บินสำรวจแล้วก็ประเมินสถานการณ์ในตอนนี้น้ำในแม่น้ำสายหลักเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าอาจจะยังไม่มากนักนะครับส่วนตามทุ่งนาก็ยังไม่มีน้ำหลากเข้าพื้นที่เท่าที่สังเกตชาวนาเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวไปบางส่วนแล้วก็จะติดตามสถานการณ์ต่อครับถ้าชาวนาเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นเราก็จะมีน้ำในการพื้นที่ในการรับน้ำเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกับที่บึงบรเพชรที่จะใช้เป็นพื้นที่ในการตัดยอดน้ำก่อนที่จะไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทแต่ผอ.บอกว่ามันก็ยังมีความท้าทายอยู่นิดหนึ่งครับ
ตอนนี้นะครับน้ำในบึงกับแม่น้ำน่านเนี่ยน้ำในบึงสูงกว่าแม่น้ำน่านอยู่ประมาณ62เซนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้แล้วเนี่ยหากมีน้ำเหนือมาเนี่ยน้ำในแม่น้ำน่านอาจจะยกตัวสูงขึ้นหลังจากนั้นแล้วเราก็จะค่อยๆเอาเข้าบึงบรเพชรเพื่อเป็นการหน่วงน้ำช่วยเหลือ ภาคกลางนะครับก่อนที่จะไปถึงเขื่อนเจ้าพระยา
ข้อมูลนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมตอนนี้น้ำในบึงบรเพชรสูงกว่าแม่น้ำน่าน
อืม
ดังนั้นการจะระบายลงยังทำไม่ได้ต้องรอให้น้ำเหนือไหลลงมาแล้วก็ทำให้น้ำในแม่น้ำน่านมันสูงกว่าน้ำในบึงก่อนถึงจะเริ่มระบายลงได้นะครับสำหรับบึงบรเพชรกว้างใหญ่แบบนี้เลยครับเป็นบึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยล่าสุดมีรายงานว่ามีน้ำกักเก็บอยู่เพียงร้อยละ 23.32 ดังนั้นแน่นอนครับยังมีพื้นที่ในการที่จะใช้รับน้ำได้อีกเยอะมากโดยประมาณเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าน่าจะมากกว่า100ล้านลูกบาศก์เมตรเป็นอย่างน้อยเลยนะครับดังนั้นนี่เป็นการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างนะครับที่จะเตรียมพร้อมในการรับน้ำเหนือก่อนที่จะเข้าสู่เจ้าพระยาแล้วก็มาที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะครับ
อย่างที่คุณเชอสารบอกไปในพื้นที่จังหวัดสุ